สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันครับ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรีวิวแบบจัดเต็มนะครับ ยูเอฟ่า Champions League ค่ำคืนนี้เจอกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งทูเคิลบอกว่ามีโอกาสที่จะส่งโอดอยลงตัวจริงด้วยนะครับ แม้นัดล่าสุดจะถูกเปลี่ยนลงไปแล้วก็เปลี่ยนออกมาก็ตาม รวมไปถึงข่าวสารอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบรกไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็มียาธาตุจอมทองด้วยนะครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันทักไปบอกเลยว่ามาจากช่องของ ปีเตอร์โบ๊ทนะครับแล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official Chelsea ด้วยนะครับ วิเคราะห์ดูโอเยอรมันในยุคของ Tuchel ไปชมกันได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้ว แล้วก็นี่ Clubhouse ของผมนะครับ ไอ ดี ของผม แอดมาติดตามกันได้นะครับ รวมถึงฝากเพจของน้องเอิญด้วยนะครับ เชียร์บอลกับเอิญไปติดตามกันได้นะครับ มาเริ่มกันที่ภาพการฝึกซ้อมก่อนดีกว่านะครับ นี่คือการฝึกซ้อมของเรานะครับ ก่อนที่จะเจอกับแอตมาดริดคืนนี้นะครับ บิลลี่กิลมอร์กับคริสเตียนพูลิซิชนะฮะ มาเตโอโควาซิชเอย แล้วก็รีสเจมเอย รวมไปถึงภาพนี้ครับ ลูกพี่เดฟครับ นำพาแก๊งลูกกรอกที่อยู่ด้านหลังทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ส่วนอันนี้ครับ คือภาพการเดินทางครับ ขึ้นเครื่องไปเตะที่สนามกลางนะครับ ที่บูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียคืนนี้ตีสามนะครับ เพราะว่า ทางรัฐบาลสเปนเขาไม่ให้คนที่เดินทางจากสหราชอาณาจักรเข้าประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ก็เลยต้องเตะสนามกลางไปก่อนนะครับ นี่ครับภาพการเดินทางแวร์เนอร์กับเกป้านะครับ แล้วก็เดฟกับกองเต้นะครับ ส่วนบทสัมภาษณ์ก่อนเริ่มเกมครับ โทมัสทูเคิลก็พูดถึงหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็เอาข่าวร้ายก่อนละกันสภาพทีม ทูเคิลบอกเองนะครับว่า อันที่จริงเนี่ยเราต้องการนักเตะคุณภาพอย่างเตียโกซิวาในรายการสำคัญนี้ แต่น่าเสียดายครับที่ซิวาไม่พร้อมลงช่วยทีมนะครับ อย่างไรก็ตาม ทูเคิลบอกว่าผมมีความสุขครับที่ไคฮาแวร์ตซ์กับคริสเตียนพูลิซิชกลับมาอยู่กับทีมได้แล้ว พวกเขาซ้อมกับเราเมื่อช่วงเช้า ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ แล้วก็จะเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ ส่วนการเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ โทมัสทูเคิลก็บอกว่า มันจะเป็นบททดสอบที่สำคัญแน่นอนแอตมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในรายการนี้นะครับโค้ชก็เก๋าสุดๆเลยแต่ผมหวังว่าความยากแบบนี้จะช่วยให้เรางัดผลงานที่ดีที่สุดออกมาได้ เราจะเล่นด้วยแนวทางของเราซึ่งโอเคแหละการที่แอตมาดริดต้องเล่นเลกแรกในสนามกลางอาจทำให้พวกเขาเสียเปรียบมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ายังไงซะเราก็ต้องพร้อมให้มากที่สุดสำหรับเกมนี้ผมพอใจกับมาตรฐานการซ้อมของลูกทีมที่สนามคอปแฮมผมชอบความทุ่มเทชอบความกระหายของนักเตะผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับนักเตะผมเชื่อในกลุ่มนักเตะเหล่านี้และเราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของคาลัมฮัสสันโอดอยครับทุกคนทราบดีครับว่านัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะว่า เขาถูกเปลี่ยนลงไปแทนแทมมี่หวังจะเอาไปแก้เกมถูกไหมแต่กลายเป็นโอดอยเล่นไม่ออกครับอยู่ได้สามสิบเอ็ดนาทีแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกมาอีกรอบนะครับสีหน้าแบบงงๆเหมือนกันครับสำหรับคาลัมฮัสสันโอดอย ซึ่งคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแบบนี้ดับเปล่าโอดอยความสัมพันธ์กับทูเคิลแตกหักหรือเปล่าซึ่งถ้าใครตามช่องปีเตอร์โบ๊ทนะครับเมื่อวานนี้ผมมาไขคำตอบแล้วครับว่าทูเคิลจริงๆจบก็คือจบไปแล้วแล้วอันเนี้ย ทูเคิลอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกครับใน press conference ก่อนที่จะเจอกับตราหมีเนี่ยทูเคิลบอกเองเลยนะครับว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในนัดล่าสุดกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยครับอันนี้ทูเคิลย้ำเลยนะผมเนี่ยคุยกับโอดอยไปแล้วและผมก็ได้คุยกับทุกคนแล้วเช่นกันบางครั้งวงการฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละมันเป็นการตัดสินใจของผมเองมันอาจจะดูเหมือนกับผมใจร้ายแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ใน moment นั้น moment นั้นนะครับแล้วก็จบไปจบแล้วก็จบไปไม่มีอะไรค้างคามันจะเป็นประเด็นก็ต่อเมื่อผู้คนเอาไปพูดถึงกันมากกว่าซึ่งสำหรับผมแล้วโอดอยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมต้องการทำให้เขาพิสูจน์ตัวเองออกมาทำยังไงก็ได้ให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ผมเชื่อใจเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองผมต้องเชื่อใจเขาได้เขาได้ได้เป็นตัวจริงเยอะมากในยุคของผมซึ่งเกมที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดเขาก็มีโอกาสที่จะได้ลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับอันนี้ทูเคิลพูดเองนะครับคือไม่ได้ confirm นะครับโผล่ออกมาของจริงอาจจะเป็นสำรองก็ได้แต่เขาแค่บอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคาลัมฮัดสันโอดอยนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ฝั่งของโทมัสทูเคิลแบบจัดเต็มในหลายๆประเด็นทีนี้ครับไปดูคู่แข่งของเรากันบ้างครับดิเอโกซิเมโอเน่นะครับหรือว่าเอลโชโลนั่นเองนะครับ ซิเมโอเน่บอกว่าเชลซีเนี่ยคือทีมที่ทรงพลังด้านการเงินมาอย่างสม่ำเสมอนะครับเขาพูดแบบนี้ก่อนเลยนะบอกว่า แล้วการที่ทำให้เชลซีการเงินแข็งแกร่งเนี่ยมันทำให้พวกเขายกระดับความแข็งแกร่งได้เป็นอย่างดีโหดทุกปีปีนี้เชลซีเป็นทีมที่กลุ่มอายุน้อยแต่เล่นกันได้ดีมากซึ่งว่ากันตามตรงนับตั้งแต่พวกเขาแต่งตั้งโทมัสทูเคิลมาเป็นกุนซือเนี่ยตัวเลขสถิติต่างๆดูดีขึ้นเยอะพวกเขามีผู้รักษาประตูสามคนที่เกรดใกล้เคียงกันหรือจะเป็นตัวรุกที่สามารถเล่นได้ทุกทีมในยุโรปเลยเชลซีน่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วซิเมโอเน่ครับก็พูดถึงหลุยส์ซัวเรสด้วยนะครับ ปีนี้ top form จัดๆนะครับซัวเรสเพราะว่า เจ้าตัวยิงรวมทุกรายการไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของแอตมาดริดตอนนี้นะครับ ซิเมโอเน่บอกว่าพรุ่งนี้จะถือว่าเป็นเกมในบ้านของเรานะครับก็หัวเราะครับที่แบบเตะสนามกลางแต่ต้องนับสกอร์เป็นเกมในบ้านของเรานะครับแล้วซิเมโอเน่ก็บอกว่าดังนั้นผมหวังว่า ซัวเรสจะยิงประตูได้นะ ซัวเรสเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสำคัญในทุกการแข่งขันเขาเป็นผู้นำของเรามอบความมั่นใจให้กับทีมด้วยซึ่งเขาเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องของการยิงประตูอยู่แล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะใช้สิ่งนี้ทำได้อีกครั้งในเกมเจอกับเชลซีนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ทีนี้ครับเรามาดู ภาพรวมของเกมนี้กันดีกว่านะครับปรีวิวกันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในศึก ยูเอฟ่า Champions League ตีสามนะครับย้ำอีกทีนะครับก็ถ่ายทอดสดทาง ยูฟ่า ที วี ครับเปิดเว็บไซต์ของ ยูฟ่า สมัครสมาชิกฟรีนะครับแล้วก็ดูได้นะครับ ก็ความพร้อมนะครับเอาฝั่ง เจ้าถิ่นก่อนนะครับเจ้าถิ่นในนามนะครับก็คือแอตมาดริดนะฮะ แอตมาดริดเนี่ยก็ผลงานนัดล่าสุดในลีกครับพลาดท่าแพ้คาบ้านมาศูนย์ต่อสองนะครับสภาพทีมจะไม่มีคีแรนทริปเปียครับที่ติดโทษแบนไม่มีเอ็กตอร์เอเรราที่มีอาการป่วยไม่มียานิกเฟเรราการัสโกเจ็บเท้าแล้วก็ไม่มีกองหลังตัวหลักครับอย่างโฮเซ่คิมิเนสที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมล่าสุดด้วยส่วนเชลซีอัปเดตไปแล้วครับคือไม่มีเตียโกซิวาถูกไหมครับซิวาลงสนามเกมนี้ไม่ได้แต่ไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็คริสเตียนพูลิซิชมีชื่อในเกมนี้ครับอยู่ว่าอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองส่วนเกรดที่น่าสนใจโอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับเขาบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเวลาเจอกันในบอลยุโรปสูสีแบบมากเลยครับเพราะอะไรรู้ป่ะเจอกันมาทั้งหมดเจ็ดนัดเชลซีชนะไปสองครั้ง แอตมาดริดชนะไปสองครั้ง แล้วเสมอกันไปสามครั้งคือไม่มีใครชนะมากกว่าหรือว่าแพ้มากกว่าสูสีหมดเลยและเท่านั้นยังไม่พอครับทั้งสองทีมยิงประตูเท่ากันที่สิบเอ็ดประตูครับคือโคตรสูสีครับเจอกันในบอลยุโรปสูสีมากทุกอย่างเท่ากันหมดเลย แล้วก็ดิเอโก ซิเมโอเน่ไม่เคยแพ้คาบ้านเมื่อคุมตราหมีเล่นเกมยุโรปรอบน็อกเอาท์อันนี้สกายสปอร์ตก็บอกเกรดมานะครับชนะไปเก้าเสมอสี่แต่พวกเขาเคยแพ้เชลซีคาบ้านในรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วครับในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ แอตมาดริดครับมีปัญหาเกมรุกเวลาเล่นบอลยุโรปซีซั่นนี้นะครับเพราะว่า หก นัดในรอบแบ่งกลุ่มยิงได้แค่ เจ็ด ประตูเท่านั้น แล้วก็เชลซีครับเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่เล่นรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นนี้แล้วก็เก็บชัยชนะเกมเยือนได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นรอบน็อกเอาท์เนี่ยผลสุดท้ายที่ชนะเกมเยือนในรอบน็อกเอาท์คือชนะเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ คราวนี้ครับก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อที่คาดนะครับก็ต้องย้ำอีกทีก่อนนะครับจริงๆผม stream ใน FIFA Online สี่ เมื่อวานไปแล้วไปดูกันได้แต่ผมจะย้ำให้ดูอีกทีนะครับว่าซีซั่นนี้แอตมาดริดเขาเปลี่ยนมาเล่นแผนกองหลังสามคนนะครับ คือช่วงต้นซีซั่นก็ยังเล่น สี่ สี่ สอง อยู่คือเวลาพูดถึงแอตมาดริดของซิเมโอเน่เรานึกถึง สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง ถูกไหมครับ สี่ สี่ สอง แบบไม่มีปีกด้วยเอามิดฟิลด์ตัวกลางเอาโกเก้เอาซาอูลไปยืนปีกพวกนี้แต่เขาเล่นแค่แปดนัดครับแล้วหลังจากนั้นหลังสามรัวๆครับ แพ้หลังสามรัวๆแล้วกดสูตรชนะกันมาต่อเนื่องเพิ่งมาฟอร์มสะดุดในช่วงหลังๆนี่เองนะครับแต่ว่าพักพักหลังมาเนี่ยเล่นแผนหลังสามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไปดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่าครับซึ่งทางเว็บไซต์ WhoScored ก็เชื่อว่าแอตมาดริดยังน่าจะเล่นแผนกองหลังสามคนอยู่นะครับมียานโอบลักเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังมีเฟลิเป้สเตฟานซาวิชนะครับมีเอโมโซนะครับคู่กลางเป็นโกเก้กับซาอุนยีเกสวิงแบ็กซ้ายเป็นโลดี้ฝั่งขวาเป็นยอเรนเต้กลางรุกเป็นอังเคลคอเรอานะครับแล้วก็คู่กองหน้าเป็นหลุยส์ซัวเรสกับชูอัลเฟลิกซ์นะฮะ ฝั่งเชลซีครับ WhoScored คาดว่าเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีเอดูอาร์เมนดี้นะครับกองหลังเนี่ยซิวาลงไม่ได้ก็เป็นคริสเตนเซนกับเรดิเกอร์แล้วก็อัสปิลิกกวยตาวิงแบ็กสองข้างเป็นโอดอยกับอลอนโซนะครับคู่กลางเป็นจอร์จินโยกับโควาซิชหน้าต่ำสองคนเป็นตีโมแวร์เนอร์กับเมสันเมาท์แล้วก็หน้าเป้าแทมมี่เอบราแฮมนะครับอันนี้ของ WhoScored ส่วนตรีบูน่าครับตรีบูน่าเขามองว่าวันนี้เดี๋ยวแวร์เนอร์ไปยืนกองหน้าเลยนะครับแล้วก็เอาโอดอยขึ้นไปเล่นตัวบนกับเมสันเมาท์ให้รีสเจมเล่นเป็นวิงแบ็กขวาแทนนะครับแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยเขาเลือกซูม่าเป็นตัวซ้ายเรดิเกอร์ตรงกลางนะครับไม่ใช้คริสเตนเซนนะครับสลับตำแหน่งซูม่ากับเรดิเกอร์กัน นะครับอันนี้คือรายชื่อนะครับของฝั่งตรีบูน่าแล้วก็เมื่อวานนี้ครับมันมีช่วงแบบถามตอบกันนะครับของสองนักข่าวจาก The Athletic ยู เค นะครับผมเพิ่งสมัครสมาชิกเพิ่มไปอีกหนึ่งปีปีนี้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโคตรแจ๋วเลยปีที่แล้วมันสมัครสมาชิกปี หนึ่งพันแปดร้อย เว้ยดูคอลัมน์ของ Athletic ปีนี้มันลดราคาครับเหลือพันเดียวครับเพราะฉะนั้นไม่รอครับรีบกดเลยครับ คุ้มค่ามากครับของ The Athletic ยู เค เพราะว่าคอนเทนต์คุณภาพตลอดนะครับอันนี้เขาก็ทำถามตอบกันคิดว่าเชลซีจะเล่นแผนไหนจะส่งใครลงตัวจริงใครตัวสำรองลักษณะแบบนี้ซึ่งท้ายที่สุดนะครับสองนักข่าวของ The Athletic สรุปมาให้ตามนี้ครับ ในความเห็นของเลียมทูมี่นะครับนักข่าวที่ถนัดเรื่องของการเขียนบทความเชิงวิเคราะห์นะครับเขาบอกว่าน่าจะเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับมีเมนดี้เป็นประตูกองหลังเนี่ยเป็นอัสเปริเกต้ารูดิเกอร์แล้วก็เขาเขียนซิลวามาเพราะว่าตอนที่คอลัมน์นี้ออกมาคือ คือทูเคิลยังไม่ได้ press conference ไงนะครับแล้วเขาก็เลือกวิงแบ็คขวาเป็นรีสเจมคู่กลางเขาเลือกเป็นกองเต้กับโควาซิชเขาให้เหตุผลว่าต้องการเกมรับครับเจอกับแอตมาดริดไม่อยากให้แพ้นะครับ แล้วก็วิงซ้ายอลอนโซหน้าสามตัวครับเป็นเมสันเมาท์ตีโมแวร์เนอร์แล้วก็เอาไคฮาแวร์ตซ์ไปเล่นเป็น false nine เออนะครับ ส่วนไซมอนจอห์นสันครับคนนี้เป็นสายข่าวนะครับเชิงซื้อขายแม่นนะฮะไซมอนบอกว่าเขาอยากให้เล่นเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับอยากให้กลับมาเล่นหลังสี่นะครับเป็นเมนดี้เจมส์นะครับแล้วก็ลูดิเกอร์ชิเวลใส่ซิลวาเหมือนกันเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าไม่ฟิตนะครับแล้วก็ให้กองเต้เป็นกลางรับคู่กลางเป็นเมสันเมาท์กับโควาซิชนะครับแล้วก็ปีกสองข้างเป็นโอดอยกับแวร์เนอร์ก็หน้าเป้าเป็นชิรูนะครับ อันนี้คือรายชื่อที่นักข่าวเขาเขาคุยกันนะครับส่วนความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบของฮูสกอร์นะแต่ขอเปลี่ยนกองหน้าจากแทมมี่เป็นโอลิวิเยชิรูครับคือผมไม่ได้อคติอะไรแทมมี่อยู่แล้วครับแต่ นัดล่าสุดแทมมี่เล่นไม่ดีจริงๆแล้วชิรูจริงๆเกมเจอกับนิวคาสเซิลยิงได้ ผมอยากให้ชิรูลงก่อนและที่เหลือตามนี้เป๊ะเลยครับผมเอาตามนี้เลยนะเปลี่ยนแค่แทมมี่เป็นชิรูนะครับใครที่เห็นตรงกับผมก็คอมเมนต์บอกมาได้แต่ผมรู้สึกว่า ผมอยากให้จัดแผนแบบนี้มากกว่า นะครับส่วนฟันธงสกอร์นะครับฟันธงสกอร์ เว็บไซต์ WhoScored ให้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วน Sky Sport กับ บี บี ซี วันนี้ไม่ได้ออกมาฟันธง นะครับแมตช์รอให้เชลซีชนะ สองหนึ่ง ว่ะเออเอาเดแมตช์รอให้เชลซีชนะสองประตูต่อหนึ่งเลย นะครับส่วนปีเตอร์โบ๊ทนะครับ จริงๆถ้าเกมนี้มันไม่เล่นสนามกลางนะ ถ้าเล่นบ้านแอตมาดริดนะ เผลอๆแพ้ได้ครับเผลอๆแพ้ได้เลยครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันสูสีมากครับแล้วมันเหมือนกับเป็นเกมที่ยากเดียโก้ซิเมโอเน่เป็นกุนซือที่รัดกุมมากๆเคี่ยวมากๆมีลูกตุกติกเยอะเอาว่ากันตามตรงจังหวะเข้าปะทะเนี่ยแถมเข่าแถมศอกพวกนี้อย่างเยอะนะครับจังหวะโดนเข้าเบาๆล้มก็มีซึ่งมันเป็น character แบบนี้มานานนะครับของซิเมโอเน่ซึ่งเขาเป็นกุนซือที่เคี่ยวมากๆเพราะฉะนั้นผมแอบรู้สึกว่าถ้าเล่นบ้านของแอตมาดริดต่อให้ไม่มีแฟนบอลนะ แต่ผมว่าประสบการณ์ของนักเตะเรายังเป็นรองแอตมาดริดนะครับอาจจะเสียเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ได้เพียงแต่ เกมนี้มันดันไม่ได้เล่นที่บ้านแอตมาดริดเนี่ยสิมาเล่นสนามกลางคือทุกอย่างมัน reset เลยนะสนามตัวเองอ่ะต่อให้ไม่มีแฟนบอลแต่มันมีความคุ้นเคยเรื่องสนามเรื่องของพื้นที่อะไรต่างๆอยู่ถูกไหมครับแต่พอเล่นสนามกลางเตะที่บูคาเรสต์มัน reset ครับทุกอย่างเท่ากัน แล้วทุกอย่างเท่ากันเนี่ยถึงแม้แอตมาดริดจะประสบการณ์เก๋ากว่าเชลซีนะ เพียงแต่ฟอร์มพักหลังถึงแม้เชลซีจะสะดุดนัดล่าสุดแต่โดยรวมทูเคิลก็ยังไม่แพ้ใครส่วนแอตมาดริดพักหลังมีฟอร์มหลุดๆไปถ้าเจอแอตมาดริดเมื่อเดือนที่แล้วผมว่าเชลซีเป็นรองเยอะครับ แต่ถ้าเกิดเจอกันตอนนี้สูสีครับผมว่าสู้กันได้ครับไม่ได้มีใครแบบเหนือกว่าหรือเป็นรองกว่าแบบชัดเจนขนาดนั้น ผมว่ามีโอกาสออกเสมอสูง นะครับ อาจจะออกเสมอแบบ ทั้งอาจจะ no score ก็ได้ หรืออาจจะมีสกอร์ก็ได้ อาจจะ ศูนย์ศูนย์ ก็ได้หรือ หนึ่งหนึ่ง สองสอง ก็ได้ แต่ถ้าให้เลือกได้ ผมย่อมอยากให้เสมอแบบมีสกอร์อยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะมันจะได้มี away goal กลับมา กลับมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลกหน้า เราจะได้มีความได้เปรียบนิดนึง แต่ถ้าเกิดคุณเสมอ ศูนย์ศูนย์ เนี่ย แล้วคุณกลับมาเล่นที่เดอะบริดจ์เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วตกรอบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าให้ผมฟันธงนะ อืม ผมว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ผมว่าเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูทางโทมัสทูเคิลอ่านใจทูเคิลด้วยนะครับว่าจะจะรุกเต็มตัวไหมหรือจะเอารัดกุม คือถ้าเน้นรัดกุมอ่ะผมว่ามีโอกาสเห็นรีสเจมก่อนโอดอย มีโอกาสเห็นกองเต้ลงตัวจริงด้วย ถ้าจะเน้นรัดกุมนะ แต่ถ้าหวังจะแบบลุ้นชนะเลยโอดอยกับจอร์จินโญ่ต้องสตาร์ท ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้คืนนี้ตีสามนะครับ เตะดึกนะครับ หลังจากที่เพิ่งเตะหัวค่ำไปแค่นัดเดียวนะครับ จากปรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ มาดูกันที่ข่าวซื้อขายสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็มีคนไปถามคริสเตียนฟอลนะครับ นักข่าวของ Sport Bild ซึ่งถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับบาเยิร์นแม่นนะครับ เขาก็ถามว่ามีอัปเดตเรื่องของนิคลาสซูเล่กับเชลซีไหมนะครับ ซึ่งคริสเตียนฟอลบอกว่าณตอนนี้นิคลาสซูเล่ไม่ใช่เป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซีนะครับ แล้วก็มีคนถามต่อว่า อ้าว แล้วใครคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซีในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟล่ะนะครับ ก็มีคนถามมาคริสเตียนฟอลเขาก็เลยตอบว่าโดยตอนนี้หนึ่งคนที่น่าสนใจใน list รายชื่อของเชลซีตอนนี้มีอิบราฮิมาโคนาเต้ครับกองหลังของแอร์เบไลป์ซิกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งแววดีที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็มีทีมหลายทีมสนใจนะครับลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจ แต่ทีนี้ครับผมพูดไปแล้วนะครับว่าผมเวลาผมดูไลป์ซิกเวลาจะดูฟอร์มกองหลังผมไม่ค่อยได้จับตาดูโคนาเต้ครับเพราะว่าไปจับตาดูดาโยอุปาเมกาโนมากกว่าเพราะตอนนั้นเคยมีข่าวกับเชลซีถูกไหมก่อนที่พี่เสือจะฆ่าไปกินนะครับผมเลยเอาสถิติมาให้ดูแล้วกันผมไม่กล้าพูดนะครับว่าโคนาเต้เก่งขนาดไหนเพราะผมถือจรรยาบรรณตัวเองเป็นหลักครับว่าถ้าผมไม่เคยดูแบบละเอียดปราณีตจริงๆผมจะไม่พูดออกไปผมไม่ใช่สไตล์แบบแถไปเรื่อยเพื่อตัวเองดูได้หน้าได้เกียรติผมผมไม่ใช่สไตล์อย่างนั้นครับเพราะว่าคนดูช่องผมวันหนึ่งเยอะถ้าผมพูดอะไรที่ผมไม่รู้จริงออกไปแล้วมันเป็นข้อมูลที่ผิดอ่ะมันเท่ากับว่าคนหลายหมื่นคนอ่ะรับทราบข่าวสารผิดๆเพราะฉะนั้นผมไม่เคยตั้งใจดูเขาแบบเต็มๆผมก็จะพูดตรงๆครับแต่อุปาเมกาโน่ผมเคยตั้งใจดูผมรู้ว่าเขาเก่งไงซึ่งเอาสถิติมาเทียบให้ดูครับระหว่างโคนาเต้กับอุปาเมกาโน่ก็จะเห็นเลยครับในแง่ของเหลี่ยมเกมรับนะครับโอ้โหอุปาเมกาโน่กินขาดครับทั้ง tackle ทั้ง intercept นะครับการเคลียร์บอลนะครับโดนเลี้ยงผ่านต่อเกมกินขาดเลยครับกินขาดเลยครับส่วนในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของการจ่ายบอลสร้างโอกาส อุปาเมกาโน่ก็กินขาดนะครับเรื่องของการผ่านบอลนะครับการผ่านบอลต่อเกมโคนาเต้ไม่ใช่กองหลังที่ผ่านบอลได้แบบดีมากขนาดนั้นนะครับแต่อุปาเมกาโน่เป็น ball playing defender เลยผ่านบอลแม่นโยนบอลต่อเกมเยอะ เพียงแต่มันก็คงไม่แฟร์ถ้าจะไปบอกว่าโคนาเต้สู้ไม่ได้เลยแม้แต่มุมเดียวเพราะว่าปีนี้เขาไม่ได้เป็นตัวแบบตัวจริงบ่อยขนาดนั้นเพิ่งได้ลงเล่นไปแค่แปดนัดแล้วก็ตัวจริงสี่สำรองสี่แต่ถ้าเกิดดูจากตัวเลขเพียวๆแล้วมันเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมนะครับไม่ใช่แบบรวมทั้งซีซั่นนะเป็นค่าเฉลี่ยต่อการลงเล่นหนึ่งนัดเอา stat ไปหารด้วยจำนวนนาทีที่ลงเล่นเนี่ย ก็ต้องยอมรับครับว่าอุปาเมกาโนยังมีภาษีที่ดีกว่านะครับนี่คือข่าวสารที่ปีเตอร์โบ๊ทนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปนะครับฝากไปติดตามผลงานของผมกับ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างไปดูกันเยอะๆนะครับเขาจะได้ต่อสัญญากับผมแบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับทั้งยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ยาท่าจอมทองไปอุดหนุนกันได้ทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับช่วงนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอให้ค่ำคืนนี้ได้รับผลการแข่งขันที่ดีนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย